ชาวเน็ตเถียงลั่นเม้นสองหนุ่มตอกับทอ ใครกันแน่คือผู้ใหม่แม่คะ ตัวย่อหลุดเพียบ เมื่อเจ๊มอย108เผยเรื่องราวน่ารักน่าลุ้นเกี่ยวกับหัวใจสีชมพู shocking pink ของแม่คนดัง ที่ใครๆอ่านปุ๊บรู้ปั๊บทันทีว่าชีหมายถึงใคร โดยเผยข้อมูลคำใบ้ผู้คนใหม่มาว่า ตอนนี้ข่าวเริ่มกระพืออีกแล้วนะ แม่เลิ่กลั่กดูมีพิรุธแหละ ถ้าหนุ่มที่แม่คุยด้วยเป็นคนเดียวกับที่อีเมลบอกจริงๆ กูจะดีใจมาก แม้ว่าผู้ชายใหม่แม่จะเด็กกว่า แต่โปรไฟล์เลิศปัง เป็นที่หมายปองของสาวๆ กูนี่กรี๊ดมาก ฮั่นแน่หนูเห็นแม่ตามไปเม้นเกือบทุกรูปเลยนะ แต่รอแม่พร้อมและออกมาพูดเองดีกว่าด้วยรัก #EP เมียทุกคน งานนี้ชาวเน็ตเลยแห่ขุดแห่เดากันเพียบเลยจ้า ดูเหมือนว่าผู้เข้ารอบเป็นแคนดิเดตกรณีนี้ คือ2หนุ่มตัวย่อตอและทอ โดยชาวเน็ตให้ข้อมูลว่าหนุ่มตอเป็นรุ่นน้องแม่หลายปี บุคลิกใสๆสไตล์โอป้า และมีแม่เป็นผู้หญิงในฝันซะด้วย ส่วนหนุ่มทอนั้นอายุน้อยกว่าแค่ปีเดียว อยู่ในแวดวงการทำงานที่แตกต่างจากแม่ และแม่มักจะไปกดไลค์และคอมเมนต์อยู่บ่อยๆ ส่วนคนไหนคือตัวจริง และแม่มีหนุ่มคุยจริงหรือเปล่า รอฟังแม่เคลียร์อีกทีนะจ๊ะ